สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย เฮงลุงเรื่อง น้องอันพารวย กับลุงอึงนะครับ เพิ่งหายมาแล้วในงวดนี้นะครับสามตัวหางเดียวนะครับเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ เสียหายมาตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมูลทั้งมวลที่กับนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมจะทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ ที่ได้ยังตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
นะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามแนวทางของลุงอึ้งนะคะลุงอึ้งงวดที่ผ่านมามือเลขออกนนทิยาบ่ได้มาตามนะคะเพิ่นฝันเห็นรถ คนรู้จักกันนะคะกับฝันว่าได้เอารถ กระบะเพิ่นไปเที่ยวนะคะ เพิ่นโชคดีเลขหนึ่งซี่นะคะ เลขรถคนรู้จักกันกับหนึ่งซี่ตรงๆนะคะ เพิ่นก็โชคดีนะคะ งวดนี้ เพิ่นฝันว่ามีผู้ชายมาตะโกนบอกว่าซื้อเอาเด้อนะคะ ตะโกนบอกเลขให้ซื้อเอาเด้อเลขสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ ออกย้ำไหนลุงอึงก็ได้ย้ำนั่นที่สนะ
ได้ตลอด
เออแต่ว่า
ในสามร้อยหกหกอ่ะ
ถูกทุกงวด
หกหกได้สามร้อยรางวัลว่าหัน
ได้ห้าสิบบาท
หนึ่งซี่ได้ห้าสิบบาทเอาคือบ่เคยซื้อเลย
หกหนึ่งสิได้เท่าใดบัดนี้
บ่ หนึ่งหก
หกหนึ่งหกเจ็ดแล้วเนี่ย
เอางั้นมันค่อยมีนี่แน่
ซื้อขวนไปน้ำเพราะว่ามันนั่นนั่นนะ
เนาะ
คนซื้อเลขสามหนึ่งสี่ร้อยหนึ่ง
หกหนึ่งเก้าหนึ่ง หกเจ็ด
บ่
คนมันเอาสองตัว
เก้าเจ็ดไปเลย
ห้าสิบบาท
อ
เอ้ยื
ไปเน้น
มจุเทียคือบ่เคยซื้อห้าสิบ
ไปเน้นไปเน้นข้างบนหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
มือมือนั่นนั่นป้ากับเขาในดอนนี่ป้าเห็นเลขสี่
ร้อย
ป้าเลยบอกยายหมกว่ายายหมกมาถ่ายรูปไว้ก็ดู พอเห็นสี่อันนั้นคือยังเลขหนึ่งนี่แหละว่าสั่นเล่ากัน
อืม อันมื้อนี้ใส่ชุดขาวมาทั้งสองคน
เออก็จะถามนะ
ไปไปวัดมาได้เลขมานำบ่
เอาไปวัดแก้วสำเร็จบอดีนางบ่ได้เลขดิบอเพิ่นบ่ให้
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ให้เลขมานำติ
บ่มีเลย
เลข
อ๋องวดที่ผ่านมาลุงอึ้งถึงหนึ่งสี่นี่บ้านเกี่ยวรถบ่
อันเที่ยวรถพารถไปเที่ยวไปอย่างสินะคือรถ
โอ้
อ๋อ
หอดย่ามหอดหนา
เนาะ
ก็บ่เหลือแล้วทั้ง
เก่าแล้วไหมหนาสิซื้อนางหนักไหม
กับปีกายกับช่วงนี้ต้นหนึ่งสี่
ช่วงนี้ล่ะมันถึงหนึ่ง
ช่วงนี้เหลือเดือน
เดือน
สี่
ธันวาคมที่สิบห้า
หน้า เดือนธันวา
ที่สิบห้าได้ถึงชื่อได้พ่อก็เสีย
ปีกายนี่
เออ
พอดีเอาเพื่อนเมื่อบ้านนะ
จ้า
พาเพื่อนเมื่อบ้าน เอฟ ซี ก็ฝากเงินมาให้ซอย
พอเสียวันที่ยี่สิบ
รายงาน
ซอยงานให้คนละคนละหมื่น
อืม
โอนเป็นหมื่นพอดี
ขอบคุณแล้ว
ห้าพันหมื่นหนึ่งพอดี
อืม
ซอยงานศพทั้งทั้งทั้งมาเขาวัดเนาะทั้งบุญอยู่วัด
อืม
เออก็คือคักคือแน่ที่ปีกาย
บัดนี้
ได้เงินเขาเจ้าน่ะล่ะนั่งไปซื้อของสุเซาสุเซาจะมันดี
เนาะ คนก็ได้
ซื้อของเลี้ยงคนในงาน
เศร้าละหมื่นละหมื่น
อืม
ศพ
จะมัน
บอกผู้เดียวเลยดิ
เขาเจ้าสิได้บุญหลายคักอยู่
มาสิฮอดขวบเก้าแล้วมาบอก เอฟ ซี อีกท่ะแม่
อืม
น้องนุ่งกับบทมีค่อยมีเงินเนาะ
อืม
บ่ทันได้บอกมันสีหมอกก้อนแล้วหนึ่งสี่ปี
ออกก้อนเลยเนาะ
อืม
อืมหนึ่งสี่จะได้จะออกจ้ะ
ต่อมานี่ยังว่าผมว่านี่ต่อมานี่
ที่เป็นหนึ่งหกหรือสี่หก
มันจะเปลี่ยนหนึ่งหกป่ะนี่หนึ่งหกหรือเจ็ด
อ๋อลุงว่ามันออกวนอยู่นี่มันเหลือหนึ่งหกป่ะ
มันที่เรียนหนึ่งหกเบิ้งเบิ้ง
หนึ่งหก อืม
อืม
หนึ่งหกแม่นบ่หกกับเก้าตัวเดียวกันหมุนขึ้นเก้าหนึ่ง
อืม หนึ่งเก้า
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันแต่เจ็ดหก
ที่ว่าหนึ่งหกมันบ่เลขรถ
ซื้อรถตรงๆมันจะเหลือหนึ่งหก
ยายน้อมมากแห้งมันบอกงวดที่แล้วใส่ตัวเดียวเลย
อื
เฮ้ย
ม
จะซื้อน้ำยายน้อมเลยซื้อตัวร้อยกันละ
อ๋อฝันเกี่ยวรถงวดที่ผ่านมาฝันมือเลขออกว่ะ
มันมึงเลขออกวันที่สิบ
โอ้ยหนูมาตามวันที่สิบห้าลุงว่าบ่ฝันเนาะ
สิบห้ากลางคืนน่ะ
ป้าก็บ่อยู่เฮียนป้าไปตากเขาก็บ่ได้ถามว่าป้าฝันบ่
ตากเขา
แล้วป้ามาแต่
เอา
อันนี้ซื้อ
ไสเก้าศูนย์
ปั่นเอา
สองงวดสามงวดติดต่อกันนะฝันนั่นอยู่วัดนั่น
อืม
เพิ่นสิเป็นบุญกฐินนั่นว่า ป้ากับปลูกดอกไม้ไปป้าก็จมไป บัวจะมาถูกมาอยากแก่ได้สิมีเงินทำบุญน้ำเพิ่นเขาเจ้าก็จองผักไก่จองอันนั้นจองนี่
จ้าจ้า
พอมีเงินจองน้ำเขาเจ้าแล้วถูกกระทุกกันนะว่าเอาแต่แห้งอีกแล้วมาทำบุญอยู่นี่จมปากกันบ่
จ้า
พอตอนย่ำขึ้นหน้าฝัน ฝันว่าซาเล้งยกล้อ มันหกสี่มอซาเล้งเลขเลยมาออกสี่หก
จ้า
บอกว่าไงอันนี้ซื้อให้ มันดับรางแต่ว่า
<laughs> เอาอย่างมาการันตีว่ามันดับ
<laughs> สี่หกมันดับราง แต่มันออกบนติดตัว
ครับ
อืม
นู้จะว่ามัน
ออกบนออกบน
เออมันเลยออกบนไหมนั่ง
เออ
ก็บ่ซื้อให้ป้าดิ
เขาบอกลางเขามันออกสี่หกลางมันเตะออมบ้านเลยเด้อวะ
อ
มันืมี
ม
ป้าบอกซื้อให้มันเป็นน้ำดวงมาดินั่ง
เนี่ยเนี่ย
อืม
บ่ซื้อให้ถ้าเข้ากันป้าบอกซื้อก็ซื้อให้เห็นบ่
อืม
จ้า
นี่บ่ซื้อให้ มันเป็นน้ำดวงเลยดิ
อืม
ป้าก็บ่ซื้อ
เราเรางวดเก้าศูนย์ผู้ใดให้มา
เมื่อเก้าศูนย์ก็ยังว่าป้ากับเหตุงานวันนี่ล่ะป้าฝัน ฝันเห็นเลขเก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าร้อยซื้อนี่ย่ามมาขึ้นเนี่ย
เห็นเลขเก้าร้อย
เออบ่ได้เห็นอิหยังบ่ได้ฝันหยังเลย
ก็ซื้อเก้าศูนย์กับเก้ากับศูนย์ศูนย์แค่นั้นตัวสั่นเอาสิ
อ่าเท่านั้น
เอา
ถึงห้าสิบบาท
คือห้าสิบบาทอีกเอา
นี่แหละผู้ซื้อให้
อ่าป้าบ่ซื้อเองซื้อให้
ซื้อหลายเลย เออ
ป้าว่าซื้อเองป้าป้าดวงมันบ่นั่นกับเลข
ห้าสิบบาท เอาวันนี้สิซื้อตัวใดฝันไป
บ่ทันได้ฝันอยู่ก็ยังล่ะ
มือเลขสิออกหนูสิมาถามบอกรอด
บอกว่าเอามันบ่มันผู้ใดที่ไว้รู้จัก
แปดแปดเก้าสามเลยวะ
แม่
แปดเก้าสาม
เอออยากได้ซื้อเอารถเด้อฝันอยู่ว่าขึ้นวานบ่ยันได้บอก
นาน
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ฟังเด้อ
มันบ่มันผู้ชาย
ผู้ชาย
เออจะไปซื้อหลายเด้อมันเทียมันบ่ออกมันเด็กอายดิ
คือว่า บ่ลงคลิปไว้นี่ก็ได้ดอก
บอกกับบอกสู้กันฟังนี่ล่ะ
อืม บ่มีผู้ใดว่า
แม่นบ่แม่นกับบ่ฮู้จักดอกผู้ใด
อืม
บ่มีผู้ใดการันตีเด้อพี่น้อง
ว่าที่เด้ เมียน
เพิ่นว่าจังใด
กับเลข แปดเก้าสามเด้อว่าซั่นซื้อรถพันได้บอกไปเดี๋ยวนี้บอกยาย
อืม มันออก
บ้านบอกไผ
ไว้บอก
มาสี่สามงวดแล้วได้เลข
หรอก บอกลุงส่องซื่อๆนี่เรา
บอกลุงช่อง
เพิ่นลุงเพิ่นมาบอกลุงแต่มื้อใด
มันขึ้นบ้านนี่
ขึ้นบ้านผู้หญิงหรือผู้ชาย
ขึ้นมา
ผู้ชาย
ผู้เก่า แม่นผู้หนึ่งสี่ตะกี้บ่ลุง
สิแม่นบ่จักแหละ
บ่ให้ เอฟ ซี ถือนำแน่
อืม
เพราะว่า
อืม
แปดเก้าสามเด้ออยากได้ซื้อรถว่าซั่น
ช่วงนี้เป็นช่วงดวงของ
อืม
ตัวเดียวนี้ละ
บอกเราขอใกล้สิทำบุญปู่แล้วเด้อขอเพิ่นแหน่
จ้า
เจ้าเพิ่นมาโปรดภัยอีกว่าซั่น
เลยบ่ค่อยกล้าบอกก็ย่านมันบอกใกล้มือ
อืมก็บ่กล้าบอกหรือย่านมันบ่ออกเนาะนะ
บอกก็บ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังบ่มีผู้ใดรู้จักว่า
ฝันตัวนี้แหละฝันแค่ตัวเดียวนี่แหละ
กราบว่อนนอนนั่นบอกเพิ่น
อ๋อกราบแล้ว
อืม
ก็ได้มาฝัน
นั่นแหละ
อืม
ไหว้พระทุกคืนเลยเนาะ
เพิ่นเพิ่นมาบอกช่วงเวลาใด
บอกเพิ่นว่าให้มาบอกมาโปรดภัยอีกแน่สิทำบุญหาอีปู่อีย่าแล้วเด้อว่าซั่น
เลิกนั่นแหละตีสองตีสามตื่น
มาฮ้องบอก
แปดเก้าสามเลยอยากได้เสื้อโลดนะครับบอกอยู่ที่นอนเลย
อืมประเภทได้ยินบ่
บอกไปอย่างนี้แล้ว
โอ้
บ่ได้ยินเลย
ลุงสิฝันคลับคล้ายคลับคลาได้ยินเสียงคือเก่าน่ะ
นั่น ขอเพิ่นอีกอยู่
ป้าว่ากล้วยกระตอกกระแสมันบ่ได้เป็นน้ำถือเลขอีนาง
เป็นนำหยัง
ก็มันก็เป็นน้ำสังขารของคนนี่แหล้วป้าว่า เงินถือเลขเขาก็ไปทำบุญบ่ได้เก็บได้กักมันบ่เขาทำบุญตลอด
จ้า
แล้วก็มาป่วยกระซอกกระแสะเขาเลยว่ามันบ่ได้เป็นน้ำถือเลข
เอาเพิ่น
ที่เศร้าแล้วล่ะบัดนี้
ดอก มันเป็นน้ำสังขารเฮานี่มัน
ไปได้มาได้แล้ว
อืมต้นไม้มันก็ยังมีเฒ่ามีแก่มีผูคนก็คือกันตั่วเนาะ
เออ สั้นแล้ว เป็นจังซั่น
เออ
คนกับต้นไม้ก็บ่แตกต่างบ่บ่
สิไปคิดว่าจังซั่นบ่แม่น มีโชคแล้วคนสิ
สุขภาพสุขภาพของ
เนาะ
สุขภาพเลยเนาะ
อืม
เพิ่นเพิ่นบอกแต่สามโตวบ่ได้บอกสองโตวแม่นบ่ลุง
บัว บวกสามตัว
บอกหางเดียวเลย
หางเดียว
เก้าสามหางเดียวเลย
แปดเก้า
อืมแปด
แม่นบอกว่า
สาม
เก้าสามก็อยู่นำกันสองหูอยู่ได้ลุงแห้งนี่เนาะ
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม ว่าสิพันได้เว้าได้เนี่ย
จะมาเปลี่ยนเลข
มันใกล้มือว่าจะสิออกบอกซะดอกว่า
บอกไปว่ามาบอกเลยสามโตว
เออเห็นตั้งก็เลยเอาลงไว้
ท้ายออกมาจนได้เลยเขากิน
เพิ่นบ่อยากแพงดอกเพิ่นอยาก
เพิ่นบ่แพง
แพงดอกว่ามัน
บอกคือเก่า
แต่ว่าเพิ่นเดียวไว้ให้มาคักๆให้มันมัน
บ่ค่อยมัน เออมันสิถามมันมันมันก่อนเนาะ
ให้ เฮงๆปังๆคืองวดหนึ่ง
สิได้ติดตาม
แม่น
สี่เนาะลุงเนาะ
สิได้ตาม
อืม
ทุกลมหายใจเลยในช่วงเพราะว่าเป็นช่วงของลุงอึ้งนะ
แต่วัดเฮาก็ทันได้แล้วอยู่เดะลุง
เออแม่น
ช่วง ช่วงดวงของ
ลุงวัดก็ทันได้ฉาบบ่ทันได้เฮ็ดอันนั้นซ้ำวัดก็ทันแล้ว อืมจะได้ทำบุญหาพ่อใหญ่เฒ่าเนาะ
อันนี้ทำบุญกลับไปได้เท่าไหร่เท่าไหร่ของเฮาได้หกพัน
ปีใหม่แล้วเพิ่นสิไปทำบุญ
บ่อยู่นี่ได้หกพันเท่าไหร่ฮะ
ร่วมบุญกันอีกแล้วพี่น้องเด้อ
มื้อเช้านี่
มื้อเช้านี่
แปดเก้าสาม
ของเฮาไปอะ
เจ้าได้หกพันเท่าใดล่ะ
หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเนาะ
เออ
หัวข้อต้นคูณต้องทำอาหาร
เออ
อืม
ไปไปแห่นเพิ่น
โอ้ไปเฮ็ดบุญมาอยู่วัด
แต่บ่อลังการคือบ้านเฮาเนาะ
รวบรวมน้ำใจอะนะ
ฮะ
จ้าหนูบ่ได้ไปหนูใส่ซองให้พ่อใหญ่ไป
เออ เออ
บ่บ่อลังการคือบ้านเฮาวะ
จ้า
เนาะยาย
อืมมันน้องมาแน่งเนาะเงินตนเงินเขาเจ้า
ลุงสิรอว่าใกล้ๆมื้อเพิ่นสิมาย้ำตัวเก่าบ่ถ้าเพิ่นบ่มาย้ำก็คือนำตัวนี้ล่ะ
แม่นเออ ตัวนี้ล่ะ
ค่ะแต่ว่าเลขรถยังสิซื้อก็สิเป็นหนึ่งหกมัน
ของ หนึ่งหกเนาะมันมานี่ออกเนาะ
เลขรถก็ว่าเหลือตัวบ่ทันออกคือหนึ่งหก
แม่น
แต่ว่าเลข ภูมิเพิ่นมาเข้าฝันตะโกนบอกตัวเดียวคือแปดเก้าสาม
โอ้เขาไม่ออก คำบอกวันที่ สิบหกเนาะมือเลขออกยังมือเศร้าลงคลิปก็สิออกคือหนึ่งสี่คือเขา
เอามันซื้อ ผู้ลางคนก็สิซื้อบ่ทัน
อืม
แม่นบ่ผู้ลางคนก็สิบ่เห็นคลิปบัดนี้
บางคนก็สิบ่เห็นคลิปบางคนซื้อบ่ทันบางคนซื้อบ่ได้
ลงไว้จังซี่เลยที่
ลงไว้จั่งซี้แล้วเพิ่นจั่งสิซื้อทันเนาะ
เขาก็ลงไว้ที่แล้ว
ผู้ลางคนโทรศัพท์บ่ได้กดติดตามไว้มันบ่เด้งขึ้นแหมเลขออกแล้วจั่งมาเห็นจั่งได้ฮ้องอะ
ใช้เวลา บางคนก็เจ้าจดไว้ดิกันว่าตัวนี้บ่
อืม
จังลุงเองว่าเนี่ยเนี่ยเก่าครับ
แปดเก้าสาม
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 เพิ่นก็สิไปเสี่ยงแม่นบ่ไปเสี่ยงเบิ่ง
ไปเทียบเบิ่งเนาะ
เขาเจ้าจะไปเสี่ยงไปเทียบเพิ่นคือกัน
ไปเทียบเบิ่ง
บัดนี้ฝันดีเขาเจ้าก็นำบัดนี้ถือเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญนำคือเก่าล่ะ เอฟ ซี มีแต่คนดีมีน้ำใจคือเก่า
พระเจ้าดีเนาะ
ให้ได้ทำบุญทำป่าได้ลุงสิบ่ถืออีติ
พระเจ้าดีค่ะว่ะ
ได้นำ F
นุ่งชุดขาวทั้งสองคนเลย
ได้ เอฟ ซี จังได้รถขี่กัน
อืม
เราพังทำงานเอา
อ้าวสิพาไปเบิ่งทะเบียนรถเด้อค่ะลุงเฮกอันลุงอึงว่า ก็ได้เงิน เอฟ ซี นี่ล่ะมีรถขี่พี่น้องตะกี้ขี่ซาเล้งประจำตำแหน่งจอดอยู่พูน
ขี่แต่ซาเล้ง
จากซาเล้งมากลายเป็นรถกระบะนะคะก็คือกระบะคันนี้คือเลขหนึ่งสี่ ปีที่แล้วนะคะ นะคะ เพิ่นว่า งวดที่แล้วก็ถือถือเลขน้ำรถคันนี้นะคะงวดหกหกแล้วก็ฝันว่าได้ไปเที่ยวนะคะ เพิ่นก็ถือหกหกแล้วงวดที่ผ่านมาก็ฝันว่ารถคันนี้ไปเที่ยวอีกเพิ่นก็เลยซื้อหนึ่งสี่ซื้อตัดอยู่นี่นะคะ ออกแล้วคือหกหกกับหนึ่งสี่เพิ่นว่าเพิ่นจะตามหนึ่งหกนะคะแต่ว่าเลขเพิ่นฝันว่ามีคนมาตะโกนบอกให้ซื้อเอาเด้อ แปดเก้าสามหางเดียวนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับกับว่ามา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของลุงอึงนะครับ สำหรับผมในไทยคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลุงอึงถือหนึ่งสี่ลาง งวดนี้มีคนฮ้องบอก สามตัวหางเดียวในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ เพิ่นก็มีเลขรถเพิ่นนะครับตัวท่านดอกก็เหลือหนึ่งหกนะครับ เลขคนที่ตะโกนบอกนั่นก็มี แปดเก้าสามนะครับ สามตัวหางเดียวนะครับแปดเก้าสามนะครับเลขรถที่เหลือก็หนึ่งหกนะครับ ไปครับเบอร์ล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็จะยุติที่เพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ